สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผม รถที่ท่านเห็นนี่ไม่ใช่ Toyota Hiace หัวจรวดนะครับผม เป็นของบริษัทไทยรุ่งยูเนียนคาร์ครับ เดี๋ยวผมจะพาชมดูรอบๆครับ คันนี้ถ้ามองเผินๆแล้ว ท่านอาจจะคิดว่าเป็น Toyota Hiace หัวจรวด แต่ความจริงแล้วไม่ใช่นะครับผม เน้นย้ำอีกที คันนี้เป็นของไทยรุ่งยูเนียนคาร์ครับ ซึ่งผลิตออกมาผมไม่แน่ใจว่าจำนวนกี่คัน แต่ที่รู้ๆ จังหวัดที่ผมอยู่ มีอยู่คันเดียว ตอนนี้ผมกำลังตามหาเพื่อนๆสมาชิกนะครับผม เพื่อนๆสมาชิก ที่ใช้รุ่นนี้ ใครใช้รุ่นนี้ ก็คอมเมนต์หรือว่าส่งความคิดเห็นมาได้ครับ จะพาดูรอบๆครับ อันนี้ด้านหลังครับผมเครื่องยนต์เป็นของ Toyota Mighty X สองพันห้าร้อย ซีซี ครับผม คอนโซลด้านหน้า ก็ถอดแบบมาจาก Mighty X เลยครับผม เดี๋ยวผมพาดูช่วงล่าง อ่า ให้เห็นกันชัดๆเลยครับผม ให้เห็นกันชัดๆ แห้งสนิทครับ คันนี้แห้งสนิท เน้นย้ำไม่ได้ขายนะครับผม เน้นย้ำไม่ได้ขาย อ่า ที่ผมทำคลิปวิดีโอขึ้นมานี้เพื่อตามหาเพื่อนๆสมาชิกท่านใดที่ยังใช้รุ่นนี้อยู่ คอมเมนต์หรือส่งความคิดเห็นมาได้ครับ กำลังหาแนวร่วมครับ เดี๋ยวผมพาดูช่วงล่างด้านหน้า จะเห็นได้ชัดว่าช่วงล่างด้านหน้า มีแหนบนะครับผม เสริมด้วยแหนบ จะวางขนานกับคัสซี ซึ่งมีแหนบอยู่ตัวเดียวนะครับผมเนี่ย ซึ่งมีแหนบอยู่ตัวเดียว ซึ่งมีแหนบอยู่ตัวเดียว ด้านหลังเป็นโช้คนะครับผมนี่ให้ดูเลย เน้นย้ำไม่ได้ขายนะครับผม ไม่ได้ขาย แต่กำลังหาเพื่อนร่วมสมาชิก ท่านใดที่ใช้รถรุ่นนี้ เดี๋ยวผมจะพาดูด้านใน พาดูด้านใน ดูห้องเครื่องก่อน เครื่องยนต์เป็นของ Toyota Mighty X นะครับผม เดิมเดิม เดิมเดิมๆเลยครับผม คอนโซล คอนโซลถอดแบบมา ถ้านั่งภายในห้องโดยสารนี่นึกว่าขับ Mighty X เลยครับผม แต่ความจริงแล้วไม่ใช่นะครับผม เป็นรถตู้ เป็นรถตู้ของไทยรุ่งยูเนียนคาร์ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี เป็นของ Toyota Mighty X ครับ ล้อเดิมครับ ล้อ ล้อเดิมเลย อายุการใช้งานก็นานมาก คันนี้ใช้ดีก็ประหยัดน้ำมันครับ ผมขับที่ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็เฉลี่ยแล้ว สิบห้า กิโลต่อหนึ่งลิตรนะครับผม สิบห้า กิโลต่อหนึ่งลิตร อันนี้ผมให้ดูรอบๆ ให้ดูรอบๆ เน้นย้ำไม่ได้ขายนะครับ คันนี้ไม่ได้ขาย แต่ผมกำลังหาเพื่อนร่วมสมาชิก ที่ใช้รถตู้รุ่นนี้คือไทยรุ่งยูเนียนคาร์ ก็ต้องขอขอบคุณบริษัทไทยรุ่งยูเนียนคาร์ด้วยนะครับ ที่ผลิตรถรุ่นนี้มาให้ใช้งาน ก็อายุการใช้งานก็หลายปีแล้วครับ แต่ก็ยังวิ่งไปไหนมาไหนได้ เน้นย้ำไม่ได้ขายนะครับ เน้นย้ำไม่ได้ขาย ผมใช้เอง เดินทางไปไหนมาไหน คันนี้ป้ายทะเบียนบรรทุกครับ ป้ายทะเบียนบรรทุก เดี๋ยวพาชมดูภายใน ก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรมากครับ เดิมๆ เน้นเดิมๆครับ ก็ทำเตียงนอนไว้ข้างใน ไม่เน้นย้ำ ใช้ของราคาแพงมาก ยุคนี้ต้องเศรษฐกิจพอเพียงครับ เศรษฐกิจพอเพียง เก็บเงินไว้เติมน้ำมันอย่างเดียวครับ จะไม่เน้นย้ำการแต่งรถ เขาผลิตมาแล้ว จากโรงงาน ใช้ดีครับ เราไม่ต้องไปเสริมไปแต่งอะไรทั้งสิ้น มีเงินเติมน้ำมันไปไหนมาไหนได้ครับผมไม่ต้องแต่ง ก็อาจจะโดนทัวร์ลงหรือเปล่า เพราะผมพูดแบบนี้บางคนท่านใดสมาชิกท่านใดที่ชอบในการแต่งรถก็ผมต้องขอโทษไว้ด้วยนะครับ ขึ้นอยู่กับความพอใจนะครับ ขึ้นอยู่กับความพอใจของแต่ละบุคคล ก็สภาพเดิมๆครับ คัดทรงคัสซีเป็นของ Mighty X Toyota บริษัทไทยรุ่งก็ ผลิตขึ้นมา คัสซีเครื่องยนต์ คอนโซล ระบบช่วงล่างเป็นของน่าจะเป็นของ Mighty X นะครับผมแต่ว่าทำบอดี้ ครอบขึ้นมาอีกทีหนึ่งตัวนี้ได้ความยาวครับ ตัวนี้ได้ความยาว ภายในห้องโดยสารก็ ถือว่าใช้ได้นะครับผม แม็กเดิมครับคันนี้ไม่ได้ขายนะครับกำลังตามหาเพื่อนร่วมสมาชิก กำลังตามหาเพื่อนร่วมสมาชิกที่ใช้รถรุ่นนี้นะครับ คาดว่าในประเทศ ในประเทศไทยเรา มีเหลือไม่กี่คันครับที่วิ่งได้ และกำลังใช้งานอยู่ ท่านใดใช้รถรุ่นนี้คอมเมนต์มา ส่งความคิดเห็นมาได้ครับ พาดูรอบคันอีกครับ พาดูรอบคันแล้วก็ จะได้รู้ว่า รถรุ่นนี้เป็นยังไง สภาพเป็นยังไงครับผม ครับผมดู ผมใช้อยู่ครับผม ใช้ดีมาก ไม่มีปัญหาจุกจิกเลยต้องขอบคุณบริษัทไทยรุ่งยูเนียนคาร์นะครับที่ผลิต รถรุ่นนี้มาให้ใช้ ผมก็อยากถามผู้ ผลิตเหมือนกันว่าผลิตมากี่คันครับ จะได้เป็นความรู้ จะได้ตอบคนอื่นได้ว่า มีกี่คันที่ผลิตขึ้นมาใช้ใช้งาน รถรุ่นนี้ไม่ใช่โตโยต้าหัวจรวดไฮเอสนะครับผมเป็นไทยรุ่ง ยูเนียนคาร์ ให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งครับ ให้ดูอีกครั้งหนึ่ง โอเคครับสมาชิกท่านใดใช้รถรุ่นนี้ ก็คอมเมนต์และส่งความคิดเห็นมาได้นะครับผม วันนี้ก็นำเสนอเพียงแค่นี้ครับ ขอบพระคุณมากครับผม